สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นวันอังคารที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2566 สำหรับคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปอัปเดตแนวทางตัวเลขในช่วงบ่ายกันนะครับ จากเลขของสำนักดัง ซึ่งแนวทางตัวเลขที่ผมจะนำมาฝากในวันนี้ ก็จะมีมาจากหลากหลายสำนัก เช่น จากแอดฝันเป็นจริง หวยเฮียนัน หนุ่มเหนือหวยขั้นเทพ หวยดังวัดป่า หวยน้าอ้วน และเลขทะเบียนรถมงคลในหลวงรัชกาลที่ 10 เสด็จวัดปากน้ำ ไปดูกันว่า แต่ละสำนักมีแนวทางตัวเลขอะไรมาฝากคุณผู้ชม ไปรับชมกันได้เลยครับ โดยแนวทางแรก ฝันเป็นจริง ให้ตัวเลขชุด 3 ตัวมา 1 ชุด ได้แก่หมายเลข 597 ชุด 2 ตัว ตัดออกมาได้ที่ 59 97 และก็หมายเลข 57 ครับ ซึ่งชุดตัวเลข 2 ตัวของฝันเป็นจริง ก็จะไปตรงกับไอ้ไข่ให้โชค นั่นก็คือหมายเลข 59 และก็หมายเลข 57 ครับ เราไปต่อชุดหวยในชุดถัดไป เป็นหวยของเฮียนัน ชุดตัวเลข 3 ตัวให้มาตัวเดียว ได้แก่หมายเลข 907 ส่วนชุดตัวเลข 2 ตัว ให้มาตัวเดียวเช่นกัน นั่นก็คือหมายเลข 17 ครับ และเฮียนันก็ได้แจกเพิ่มอีกใบ เป็นสรุปเลขวิ่งล่าง เน้นไปที่หมายเลข 0 ซึ่งชุด 2 ตัว ประกอบไปด้วย 06 02 03 01 08 09 และก็หมายเลข 04 ซึ่งเลขเน้นได้แก่หมายเลข 06 ครับ ไปต่อกันที่หนุ่มเหนือ ได้ให้เลขชุดไว้ที่หมายเลข 1 6 8 0 2 วิ่งรูด หมายเลข 12 และเน้นฟันไปที่หมายเลข 16 ชุด 2 ตัวให้ไว้ที่หมายเลข 10 16 18 20 26 28 โดยเลขเด่นที่ขีดเส้นใต้ไว้ได้แก่หมายเลข 16 และก็หมายเลข 20 ส่วนชุด 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 216 816 และก็หมายเลข 218 ไปต่อกันที่ใบหวยดังวัดป่า ให้เลขตารางมาได้แก่หมายเลข 7 หมายเลข 9 หมายเลข 5 หมายเลข 1 หมายเลข 8 และก็หมายเลข 0 โดยเลข 3 ตัว จัดชุดมาได้ที่หมายเลข 351 371 391 357 โดยวิ่งบนเน้นไปที่หมายเลข 3 และก็หมายเลข 1 ส่วนวิ่งล่างเน้นไปที่หมายเลข 0 จัดชุด 2 ตัวได้แก่หมายเลข 50 70 80 และก็หมายเลข 90 ครับ ไปต่อกันที่ชุดหวยรองสุดท้าย ของแอดนาอ้วน เลขเด่นที่กากบาทไว้ได้แก่หมายเลข 96 97 07 และก็หมายเลข 08 ส่วนชุดรองได้แก่หมายเลข 98 99 09 และก็หมายเลข 00 ส่วนชุด 3 ตัวให้ไว้ 3 ชุด ได้แก่หมายเลข 296 307 และก็หมายเลข 308 ครับ แล้วแอดนาอ้วนให้ชุดตัดเน้นๆมาเพิ่มอีก 1 ใบ โดยเน้นไปที่หมายเลข 307 308 07 08 70 และก็หมายเลข 80 ครับ ไปต่อกันที่ชุดสุดท้าย เป็นเลขทะเบียนรถมงคลในหลวงรัชกาลที่ 10 และราชินีเสด็จวัดปากน้ำ โดยหมายเลขทะเบียนรถชุดตัวเลข 2 ตัวจะได้แก่หมายเลข 199179 และก็หมายเลข 71 ครับ ส่วนชุดตัวเลข 3 ตัว ได้แก่หมายเลข 191 199 และก็หมายเลข 919 ส่วนท่านผู้ชมจะเห็นเป็นเลขอะไรบ้าง ก็สามารถจัดชุดกันได้เลยนะครับ และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางตัวเลขจากทุกสำนัก ที่ได้แบ่งปันตัวเลขเพื่อให้คุณผู้ชมได้เลือกเป็นแนวทาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล โดยแนวทางตัวเลขทั้งหมดเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆจากช่องของเรากันนะครับ สวัสดีครับ